กรรมฐานของ อาตมาที่นำมาเนี่ยไม่ใช่อาตมาเป็นคนกำหนดกรรมฐานนะกรรมฐานนี้เป็นพระพุทธเจ้า ท่านตรัสเป็นภาษาชัดๆเลยว่าไม่ใช่ฐานของการปฏิบัติไม่ใช่ฐานของการกระทำ ถ้าไม่มีเวทนา เวทนาเป็นกรรมฐานของพระพุทธเจ้าเป็นศาสนาพุทธมีเวทนาเท่านั้นเป็นกรรมฐาน เป็นฐานของการปฏิบัติ นะ ทีนี้กรรมฐานของคน พระสงฆ์รูปอื่นๆพระสงฆ์ใหญ่ๆที่เขาเป็นนักปฏิบัติเดิมมีกรรมฐาน กรรมฐานเนี่ย เขาก็จะไปยึดเอา พระกรรมฐาน เขาไปยึดเอาป่าเป็นกรรมฐาน เรียกว่าพระกรรมฐานพระได้ออกป่าคือพระกรรมฐาน เดินลุยป่าลุยดงกรรมฐานซึ่งมันออกนอกรีดไกลเป็นเดรัจฉีไป 100% เลย อาตมาก็ได้แต่สงสารไม่รู้จะทำยังไงถึงจะรู้ตัวถึงจะเข้าใจ ว่ามันทำไมมันเข้าใจอย่างนี้ได้โอ้โห 2,500 กว่าปี 2,500 กว่าปีกลายเป็น ออกนอกรีดไปได้ 100% เลย รอบ180 องศาเลย จากความเป็นพุทธพระพุทธเจ้าเป็นพระในเมืองเป็นพระที่ ไม่ได้ ออกจากนอกเมืองปฏิบัติจรณะ15วิชา8นะซึ่งท่านก็เป็นพุทธคุณของท่านท่านก็ตรัสไว้เลย มันโอ้โห ปฏิบัติฌานปฏิบัติสมาธิปฏิบัติจิตปฏิบัติรู้จักกิเลสลดกิเลสต้องมีเหตุพร้อมมีองค์ประกอบพร้อม มีตาหูจมูกลิ้นกายใจ มีเงินมีทองมีข้าวมีของมีลาภมียศมีสรรเสริญมีสิ่งที่กระทบตาหูจมูกลิ้นกาย เป็นเหตุเป็นปัจจัยชัดๆแท้ๆเลยแล้วก็มีปัจจุบันธรรมทิฏฐกาละ เป็นการปัจจุบันนี่กระทบกันปัจจุบันนี้ก็จะเจอของจริงที่เป็นกรรมฐานคือเวทนา ตัวที่แท้ๆที่ผัสสะและก็มีฐานการปฏิบัติคือเวทนา คือเวทนา นะทีนี้จะเกิดเวทนาได้ก็ต้องมีกาย กายต้องมีรูปมีนามมีข้างนอกมีตา แล้วก็มีรูปกระทบกัน เมื่อรูปกับตากระทบกันก็เกิดผัสสะเกิดผัสสะก็เกิดเวทนา ให้ปฏิบัติ ถ้าไม่มีกายไม่มีตากับรูปกระทบกันไม่มีเวทนา ก็ไม่มีอะไรเลยที่จะพูดกันในโลกนี้ ไม่มีรูปไม่มีนามก็ไม่มีอะไรจะพูดกัน ในศาสนาพุทธ ศาสนาที่นอกรีกเอาอะไรมาพูดก็พูดไปเถอะเลอะเทอะไม่ได้มี จุดสำคัญไม่ได้มีหัวใจของศาสนาไม่ได้มีเป้าที่จะปฏิบัติกันเลย มันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นที่อาตมาพูดนี่ไม่ใช่ว่าไปพูดอวดดิบอวดดีอะไรไม่ใช่ว่าไปข่มไปดูถูกไปว่าไปตำหนิอะไรอะไรเขาเฉยๆเล่นๆไม่ใช่ เป็นเรื่องที่โอ้โหต้องตำหนิมันน่าตำหนิแล้วมันหลงไหลไปได้ยังไงถึงป่านนั้น หลงไหลหลงผิดหลงเพ้อหลง ละเมอหลงติดหลงยึดกัน งมงายกันจนกระทั่ง มืดไม่ลืมตา มืดบอดจนกระทั่ง จะงมขึ้นมาได้ไหมเนี่ย เนี่ยส่วนใหญ่ก็นี่เนี่ย น่าสงสารจริงๆเลยคือแม่ อาตมาเห็นเจตนาของท่านทั้งหลายนะต้องการเดินทางไป สู่ที่หมาย ต้องการเดินทางไปสู่ที่หมาย แต่หลงอยู่ในทางกันดาร หลงอยู่ในทางกันดารนะซึ่งอาตมาก็จะพูดถึงเรื่องนี้แหละ หลงอยู่ในทางกันดาร ทางกันดารนั่นคือ กันตา
อ๋อ
ระมัคคัง
ครับ
ทางกันดาร หลงอยู่ในทางกันดาร นะ ซึ่ง มันยิ่งกว่าเขาวงกตมันยิ่งกว่าป่ารกชัด ทางกันดารเนี่ยวนหลงอยู่ในนั้นไม่มีทางออกและก็ น่าเห็นใจนะ อยากจะออกอยากจะไปสู่ที่เจริญที่สูงสุดที่จบ ที่ดีคือนิพพาน และคนรู้จักนิพพานคนรู้จักที่ออกคนรู้จักที่ นั่นที่ ออกจากทางกันดารนั้นได้แล้ว มาบอก เนอะ ยิ่งกว่ากามนิต ยิ่งกว่ากามนิตคุยกับพระพุทธเจ้าพระเจ้าอธิบายธรรมะอะไรจะให้เท่าไหร่ยังไง โอ้ยินดีฟังดี นี่ไม่ฟังเลย ยิ่งกว่ากามนิต กามนิตฟังธรรมะพระพุทธเจ้ายังฟังรื่นเริงในธรรมทั้งคืนนะ ยังดีนะ นี่ไม่ฟังเลย ตีทิ้งเลยหลงว่าของตนเองนะคือ ของพระพุทธเจ้า โอ้โหเท่ากับเป็นพระพุทธเจ้าเสียเองเลยนะ โอ้ มัน มันเกินกว่าที่พระพุทธเจ้าท่านนึกเลยเนี่ย มันเกินกว่าที่พระพุทธเจ้าท่านมี <laughs> ที่เป็นกันอยู่เนี่ยที่เขาเป็นกันอยู่ มันไปไกลเกินกว่าที่พระพุทธเจ้าท่านจะคาดคิดนะเนี่ย แม้ถ้าพระพุทธเจ้าเกิดมายุคนี้มาเจอพวกนี้แล้วจะยังไงเนี่ยท่านจะตรัสว่ายังไงท่านจะ ยกอุทาหรณ์ยังไงเนี่ยโอ้โหเนาะ น่าจะให้พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาแล้วมาเจออย่างนี้เข้า จะได้ยกอุทาหรณ์ว่าไง เนี่ยเป็นอย่างนี้จริงๆเลยอาตมายิ่งพูดยิ่ง เห็นหลักฐานยิ่งเห็นคำตรัสเห็นเนื้อหาสาระ ของพระพุทธเจ้านี่ยิ่ง แม่ลงเดี๋ยวจะได้อธิบายอันนี้เดี๋ยวอ่านให้จบซะเดี๋ยว แน่ดีจัง นะกรรมฐานของพระพุทธเจ้ากรรมฐานของพระที่เขาหลงกันอยู่ตรงนี้เนี่ยคนละเรื่องกันเลยต่างกันหรือเหมือนกันอย่างไร ไม่เหมือนกันเลย ต่างกันอย่างไรเดี๋ยวจะได้อธิบายอีกหลายปี ยาวนานแต่ตอนนี้วันนี้ก็จะเริ่มเดี๋ยวค่อยรอฟังนิดหน่อยนะคุณอิทธิเดช เดชาอัมพร สิกขมาศกล้า นะกล้าข้ามฝันยังยกยอแบบมีชั้นเชิงมีชั้นมีเชิงอยู่บ้าง แต่ฟังท่านฟ้าไทยยกยอเนี่ย มันเหมือนได้ฟังรีวิวสินค้า Direct TV ของ3579นะ3579นี่คือโทรทัศน์ช่อง3579 Direct TV ของ3579ยังไงอย่างนั้น วงนี้เปิดอะไรก็ดีไปหมด หาที่ติไม่ได้เลย ถอดแว่นสีชมพูออกบ้างนะท่าน วงเล็บปิด มันช่างหวานเยิ้มหยดย้อยจนเลี่ยน เหมือนที่น้องชายของผู้นำอโศกเคยพูดกับผู้นำอโศกประมาณว่า ดีก็รู้ว่าดีอยู่หรอกวงเล็บน้ำตาลก็รู้อยู่ว่าหวาน แต่พูดบ่อยๆนะกินมากเกินไปมันก็เลี่ยนก็เอียนได้เหมือนกัน ประมาณนี้ดังนั้นโอ้โหรู้ลึกนะ พูดถึงเรื่องน้องชายอาตมาเคยเล่า โอ้โหรู้หมดคนนี้ ก็ขอให้ท่านฟ้าไทยเพลาๆกันยกยอปอปั้นครูอาจารย์ลงบ้างเถิดนะ นะท่านเถิดนะท่าน ช่วงเวลาอาหารเย็นพอดีเกรงว่าบางท่านที่อยู่ทางบ้านฟังแล้วเขาจะผะอืดผะอมได้นะท่าน ยังไงท่านก็ไม่ตกงานอยู่แล้ว ท่านเป็นตัวเอกบอกเลยเปิดใกล้จะได้เป็นตัวพระเอกแล้วบอกเลยปิด ขาดท่านสักคนอโศกก็คงเริดร้าง เหงาหงอยขาดรสชาติของ นักหมายคำพูดผงชูรสฟ้าไทย
อืม
มันก็บังเอิญมีผงชูรสดันชื่อผงชูรสฟ้าไทยด้วยมันมีจริงๆนะ อะ นั่นแหละดังด้วย ผงชูรสฟ้าไทยไปแอบทำขายตั้งแต่เมื่อไหร่ ท่านฟ้าไทย ไปแอบทำผงชูรสขายตั้งแต่เมื่อไหร่ โอ้ เอาละติงกันมาดี ฟังไปก็เตือนกันไปแก้ไขกันไป